สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาเพชรตั้งแต่เริ่มสร้าง ID จนถึงเรามีตัวละครพอที่จะเอาไปลงด่านต่างๆ ได้เลยนะครับผม ร้าน Bubbleshop ร้านค้าจำหน่าย ID เกม Roblox map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Defender ใน map Anime Defender เขามีให้เลือกระหว่าง ID ไก่เลเวล30 และ ID ไก่ Mythic ด้วยนะ และแบบอื่นๆอีกเพียบ และยังมีบริการเติม Robux แบบ ID Pass บริการฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย หากสนใจลองเข้ามารับชมได้เลย รวดเร็ว ปลอดภัย ต้องร้าน Bubbleshop โดยเริ่มต้นเนี่ย ตอนที่เราสร้าง ID มาใช่ไหม มันจะสุ่มตัวละคร rare มาให้เราหนึ่งตัวครับผม ซึ่งตัวละคร rare เนี่ยเราอย่าไปดูถูกมันนะ บอกเลยว่ามันสามารถพาเราผ่าน story ได้นะผม นี่ผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูเลยว่ามันพาเราผ่าน story ได้จริงๆนะครับสำหรับตัว rare ซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวอื่นจะผ่านได้ไหมนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ทุกตัว ซึ่งตัวที่ผมทดสอบให้ดูก็คือตัวของพิงชิโนบินะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราผ่าน story ไปจนถึงสัก story ที่เราแบบไปไม่ไหวอย่างเงี้ย แล้วเรามีเพชรพอที่จะสุ่มตู้ได้อะผมขอแค่ประมาณสัก 500 เพชรละกัน ให้เรานะครับผม รอตู้ที่มีตัว The Beast เข้า The Beast ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวของนารูโตะร่าง4หางเนาะ ตัวนี้เลยครับผม The Beast นี่เลยนะ ให้รอตัวนี้เข้าตู้ครับผมเพราะตัว The Beast เนี่ยเป็นตัวละคร epic ที่สามารถแบก story ได้แบบสบายๆ และสามารถเอาไปลง Infinity ได้นะครับผม ในตัวของ The Beast เนี่ยอัพถึงแค่เลเวล 30 ก็พอ แล้วก็ stat เป็นอะไรก็ได้ครับผม เนี่ยผมก็เป็นตอนนี้ผมได้มาเป็นอันนี้เลยก็ใช้เป็นอันนี้ และสามารถพาเราผ่านไอ Infinity จนถึง wave 31 ได้จริง ๆ นะครับ นี่เลย ตามวิดีโอที่ผมขึ้นเลยนะครับผม บอกเลยว่าเป็น epic ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับตัวของ The Beast เป็นตัวละครเริ่มต้นและหาได้ง่าย ถ้าเราแบบไม่ได้ดวงซวยจริง ๆ แบบสุ่มไป 500 เพชรแล้ว ไม่ออกตัวของ epic เลยอันเนี้ยอันนั้นนี่คือต้องเรียกว่าซวยจริงๆครับผมให้เป็นอย่างนั้นนะ แต่ว่าถ้าเราแบบเริ่มเกมมาสิ่งที่ผมแนะนำนะ ก็คือนี่เลยครับผม ให้เรารอตู้ที่มีตัว The Beast เข้า พอตัว The Beast เข้าปุ๊บเนี่ยให้เราสุ่มเลยครับผม แล้วมีแค่ตัวเดียวก็พอ แล้วจากนั้นก็เอา The Beast เนี่ยไปลง story เรื่อยๆครับผม อย่างน้อยขอให้มันผ่าน story โลกที่ 1 ได้จนครบครับผม ผ่านทั้งหมด6 story อย่างเงี้ยจนครบหมดเลยนะครับ พอเราผ่านครบทั้ง6 story เนี่ยเราอาจจะได้มาสักประมาณ 600 เพชรเนาะ เพราะมันผ่านครั้งแรกมันได้เพชรละ100เพชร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 อะไรเงี้ยน่าจะประมาณ600ถึง700เพชรอะก็น่าจะพอสุ่มหาตัว The Beast ได้อยู่ พอเราสุ่ม The Beast ได้ปุ๊บเนี่ยให้เรามาที่ Infinity Mode ครับผมในที่ Infinity Mode แล้วเราก็ฟาร์ม Infinity ไปเรื่อยๆเลยครับ ฟาร์มถึงแค่ wave 31 เหมือนในคลิปที่ผมให้ดูเมื่อกี้ก็พอนะ แล้วเราก็กดออกครับผม ตู้ 31 wave เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 15 นาที ถ้าเป็น The Beast อาจจะสักประมาณ 16 นาทีถึง 17 นาที และมันจะได้ประมาณรอบละ 200 เพชรขึ้นไป และยังได้หิน reroll มาด้วย เราก็ทำอย่างเงี้ยครับผมวนๆไปเรื่อยๆ ควบคู่ไปกับการทำ quest ไปในตัวแล้วผมอย่างเช่นอย่างเงี้ยเห็นไหม complete 3 story เล่นกับคนอื่น 30 wave complete 3 challenge อะไรอย่างเงี้ยครับผม ให้เราทำอย่างเงี้ยควบคู่กันไปนะครับ จนเรา มีเพชรประมาณ 7,000 เพชรนะครับผม พอเรามี 7,000 เพชรปุ๊บเนี่ย ให้เราไปที่ trading ครับ ให้เราเข้าไปใน trading เลยนะ แล้วเราไปหาซื้อตัวละครของคาตาคุริครับผม คาตาคุริก็คือตัวนี้เนาะ ตัวที่ชื่อว่าโดนัสมัตวาริเออร์ครับผม ตัวนี้เนี่ย พอได้ตัวของคาตาคุริมาปุ๊บเนี่ย เรามีอาหาร ก็คืออาหารตัวนี้ครับผมที่เราลง story โลกหนึ่งอะนะ มีเท่าไหร่เอาไปยัดให้กับคาตาคุริหมดเลยครับผม เอาไปยัดเลยนะ ยัดจนคาตาคุริมัน มีเวลเยอะๆเออแล้วเราก็เอาตัวของคาตาคุริเนี่ยไปฟาร์ม Infinity ต่อแทนตัวของ The Beast ครับผม ก็คือเอาไปฟาร์มตัวของ story แทน The Beast หรือว่าจะเอาไปไต่ story เลยก็ได้ เพราะว่าตัวของคาตาคุริมันตีไฮบีดเนาะ มันสามารถลง story ได้แล้วก็สามารถตีตัวบินได้นะครับผม ซึ่งก็จะทำให้เราสบายขึ้น พอเราลง story ไปจนถึงจุดจุดหนึ่งที่เราแบบลงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็ให้เราขยับมาเล่นหอคอยครับผม เปลี่ยนมาลงหอคอย Tower of Eternity ตรงนี้ครับผม ลงหอคอยไปเลย พอลงหอคอยไปถึงจุดที่เรา เรียกว่าอะไรไปถึงจุดที่เราลงต่อไม่ไหวแล้วก็ให้เปลี่ยนมาลง Challenge ควบคู่ครับผม Challenge มันจะลงได้ตามจำนวนตามด่านที่เราเปิดนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าไอเนี้ยเป็นด่านไอ้ Snowy Wood ใช่ไหมผมยังเล่นไม่ถึงเนี่ยผมก็จะเข้าไปลง Challenge ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราสลับสลับมาดู Challenge บ้างว่าแบบเอ้ยใน Challenge รอบเนี้ยมีด่านที่เราเล่นถึงหรือยังแล้วเราเข้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้าเข้าได้ก็แนะนำว่าให้เข้าไปทำเลยนะครับ เพราะว่าในตัวของ Challenge เนี่ยมันจะมีของให้เนาะ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับผมวนๆไปเรื่อยๆเกมเนี้ยผู้เล่นใหม่อาจจะต้องใช้ความขยันหน่อยสำหรับใครที่แบบไม่ใช่สายแบบเล่น AFK หรือว่าเปิดหลายๆจอนะ ถ้าแบบเป็นสาย AFK เนี่ยก็ใช้เป็น The Beast ตัวเดียวว่าผมเอาไป AFK Story ด่านที่ 1 เลยสบายๆหรือใครที่แบบเป็นสายเติมอย่างผมเนี่ย อย่างก็แบบเติม VIP ไปด้วยเติมพรีเมียมไปด้วยอย่างเงี้ยก็มา AFK ใน AFK Zone ตรงนี้เลยครับผม สบายมันจะได้เพชรเยอะกว่าตัวของ Story นะ แต่ว่าก็ยังได้น้อยกว่า Infinity อยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครแบบไม่ได้เป็นสายเติมอะแล้วก็แบบไม่ได้แบบ มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่เอาไว้ AFK ได้ก็แนะนำว่าให้หาตัว The Beast มาก่อนนะผม แล้วก็เอาไปลง Infinity 31 Wave เพื่อที่จะเก็บเพชรไปเรื่อยๆ แล้วเอาไปซื้อตัวของคาตาคุริมา พอเราได้ตัวของคาตาคุริมาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถไต่ story ต่อได้ไปเรื่อยๆเลยครับผม ตัวของ Mythic อ่ะมันถ้าเราอัพวิวให้มันอ่ะ ต่อให้เราใช้เป็นแบบไม่ต้อง EVO ก็ได้อะมันก็พาเราผ่าน story ได้ครับผม แต่นั้นเนี่ยพอเรามีเพชรจำนวนหนึ่งอ่ะสักประมาณ 20,000 แล้วกันนะ เอาแบบเผื่อดวงซวยๆเลย สักประมาณ 20,000 20,050 เพชรนะ ก็ให้เรามาที่ตู้สุ่มครับผม มาที่ standard แล้วรอนัตสึครับผมนัตสึคือ Flame Dragon King ตัวนี้นะ รอนัตสึเข้าตู้ครับแล้วเราก็สุ่ม สุ่มจนกว่าจะได้นัตสึเลย ถ้าเกิดเราโชคดีเนี่ยเราอาจจะได้ก่อน 20,000 เพชร แต่ถ้าเราโชคร้ายก็อาจจะได้การันตี20,000เพชรเหมือนผมเนาะที่การันตีทุกครั้งเลย และพอเราได้หนังสือมาแล้วเนี่ยเราก็ให้เราตามหาตัวของบลูมากับตัวของโบจิหรือว่าพิงล็อกสตาร์ต่อนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นตัวฟาร์มเงินเนาะซึ่งบอกเลยว่าตู้นี้เนี่ยเป็นตู้ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาละด้วยความที่ตัวรับเป็นโซนชินอู mythic คือนัตสึตัว legend คือโบจิแล้วก็ตัว epic คือบูมาสามตัวละครเนี้ยสามตัวละคร mythic legend แล้วก็ epic เนี่ยเป็นตัวละครที่ได้ใช้ตลอดเลยแน่นอนก็คือใครสุ่มตัวเนี้ยคือคุ้มครับผมแบบมีเพชร30,000หรือว่า20,000เพชรอะไรเงี้ยสุ่มตัวนี้รับรองไม่เสียใจฮะเผื่อโชคดีที่โซนชินอูมาด้วยอะไรเงี้ยโอ้โหบอกเลยครับผม ดีมากๆสำหรับตู้นี้นะ ก็ประมาณนี้ผมสำหรับอันเทคนิคการหาเพชรพอเราได้ตัวของนักสืบแล้วเนี่ยทีนี้ชีวิตเราก็สบายแล้วครับผมนักสืบตัวเดียวเอาไปลง story ได้ทุก story ถ้าเราอัพเวลให้แล้วก็นิสัยใช้อะไรก็ได้ตามที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วก็ทำของ EVO ง่ายที่นี่เลยครับผมเราก็จะกลายเป็น pro player ใน map นี้ละเอาจริงๆนะมันมีแค่นี้จริงๆเลยครับผมสำหรับ map นี้ณตอนนี้นะถ้าเราแบบไม่ได้เน้นไปลงบอร์ดหรือว่าไปแบบจะทำ high wave อะไรเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยเราแบบเล่นชิลๆเรื่อยๆอ่ะแค่นักสืบตัวเดียวกับโบจิแล้วก็บลูมาก็สบายแล้วครับผมลงได้ทุก story ละโอเคผมก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปสอนวิธีการหาเพชรตั้งแต่เริ่มต้นยันมีตัวเก่ง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับ